คุณผู้ชมครับนี่คือ ทอล์กโชว์รวมใจเป็นหนึ่งคิดถึงคนพิเศษนะครับในงานแถลงข่าว ตอนนี้คุณเจี๊ยบนนทิยาจิวบางป่า
คนเคยเชื่อในลิขิตฟ้าดิน ปล่อยชีวิตไปตามโชคชะตา แต่ฝันไม่เคยถึงฝั่ง ผิดหวังในใจเรื่อยมา เพราะฟ้าไม่มีหัวใจ จะเลวหรือดีมันอยู่ที่คน จะมีหรือจนมันอยู่ที่ใจ
เป็นเพลงที่ให้กำลังใจได้ดีมากนะครับ
ดินฟ้าไม่เคยลิขิต
นี่คือฟ้าลิขิตนะฮะ
ชีวิตจะเป็นเช่นไร
ร้องโดยคุณนนทิยาเจียวบางป่านะครับ
อย่าเลยอย่าไปท้องฟ้า
ต้องบอกว่าพี่เจี๊ยบนี่เป็นรุ่นพี่ที่เรียนจบโรงเรียนดำรงราชสงเคราะห์จังหวัดเชียงรายด้วยกันกับโอมนะฮะ
บินไปให้สูงที่สุด อย่างที่คิดฝันไว้กับใจ จะยากเย็นเท่าไร บอกใจว่าจะไม่กลัว ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน ไม่ยอมให้ฟ้า
รายการต่างก็ดีกับความดีที่แตกต่าง
หรือใครลิขิต
ขอร่วมเป็นกำลังใจและก
อยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน
็ สนับสนุนทอล์กโชว์รวมใจเป็นหนึ่งคิดถึงคนพิเศษนะครับคุณผู้ชมสามารถจะซื้อ
ตั้งแต่
ticket ได้แล้วที่ไท
นี่คือชีวิต
ยทิเก็ตนะครับเริ่มวันที่ 8 ตุลาคม
ลิขิตของเรา
แล้วก็คอนเสิร์ตทอล์กโชว์ครั้งนี้จะจัดขึ้นที่โรงแรมเบิร์คลีย์นะฮะ ในวันที่ 19 ตุลาคมปีนี้นะครับ 2559
เปรียบชีวิตเป็น ดังบทละคร
น้อง
จะยอมให้ใครเขียนบทของเรา
พี่อยากจะขอยืมสายชาร์จของ iPhone หน่อยครับพี่ไม่ได้เอาสายมาพี่มี power bank
ชีวิต จะเป็นเช่นไร
รบกวน ใช้ iPhone 6
ก็ขอให้เป็นเพราะเรา
ใช้ได้เลย
เรื่องราวที่เราต้องเขียน ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน ไม่ยอมให้ฟ้า หรือใครลิขิต อยากมีชีวิตที่ใฝ่และฝัน ตั้งแต วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา
อีกครั้งนะครับคุณผู้ชมครับทอล์กโชว์รวมใจเป็นหนึ่งคิดถึงคนพิเศษ รายได้ทั้งหมดนะครับ มอบให้กับ มูลนิธิช่วยเหลือคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ วันที่ 19 ตุลาคมนี้ที่โรงแรมเบิร์คลีย์ หาซื้อตั๋วได้แล้วนะครับ ticket ที่ไทยเมเจอร์ทิเก็ต ทุกสาขานะครับ